พักเบรกแล้วครับ ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านไปพักผ่อนครับ เดี๋ยวตอนเย็นลุยงานต่อครับ <laughs> ตอนเช้าลูกค้าเยอะนะครับ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นต้องรอดูนะครับ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็ ลมหนาวก็เข้าไต้หวันนะครับ ช่วงนี้ ไปครับ กลับบ้านชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ <laughs> อากาศก็เย็นสบายครับ แสงแดดที่อบอุ่นนะครับ <laughs> ครับชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ ครับเดี๋ยวกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเข้างานแล้วก็มาเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ